สวัสดีค่ะ NK Live Report รายงานสดจากโชว์รูม Benz NK ค่ะ ในขณะนี้กำลังมีรถเข้ามาใหม่ค่ะ อยากรู้ว่าเป็นรถอะไรบ้างตามหนูมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เจแปน
สวัสดีครับ
โอ้ยรถสวยมากเลยค่ะ รถรุ่นนี้รถรุ่นอะไรคะ
Benz GLE 500e นะครับ Plug-in
Plug in
ใช่ครับ
แล้วเครื่องยนต์ของรุ่นนี้นี่เป็นเครื่องยนต์อะไรคะ
เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 3,000 ซีซีนะครับ 6 สูบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
333 แรงม้า ยังไม่พอยังมีระบบ Plug-in คือระบบไฮบริดนะครับ อีก 116 แรงม้านะครับ เรียกได้ว่าทั้งแรงทั้งประหยัดในรถ SUV นะครับ
ค่ะแล้วรถรุ่นนี้โดดเด่นในเรื่องของอะไรบ้างคะ
โดดเด่นโดยชุดแต่ง AMG Package นะครับ
ค่ะ
โดยกันชนหน้านะครับ เห็นไหมครับ
ไหนคะ
โดยกันชนหน้านะครับ มีคิ้วโครเมียมด้านล่างนะครับกระจังหน้าแบบสปอร์ตไฟหน้าแบบ
ค่ะ
Intelligent Light System นะครับ ด้านข้างมาดูล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว AMG นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บันไดข้างสายลายนิ้นเบาะเพื่อเพิ่มความสะดวกเวลาขึ้นลงนะครับ
ค่ะ เอ๊ะเห็นว่าเป็นไฮบริด
ใช่ครับใช่ครับ
plug-in ไหนเอ่ยคะ ขอพาหนูชมหน่อย
ตัวนี้ครับ
อ๋อ
เป็นระบบ plug-in เราสามารถเสียบไฟชาร์จไฟที่บ้านได้
มันมีความพิเศษอะไรบ้างคะ
แล้วสามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุด 130 กิโลเมตรระยะทางไม่เกิน 30 กิโลนะครับ
เรือทำ
ใช้ไฟฟ้าวิ่งอย่างเดียวไม่ใช้น้ำมันเลย
ไม่ใช่น้ำมันเลยโอ้ยถือว่าประหยัดมากๆด้วย
ใช่ครับเรียกว่าประหยัดมากๆใช่
งั้นหนูขอชมภายในหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ภายในนี่มีจุดเด่นอะไรบ้างไหมคะพี่เจแปน
ภายในเรามองปุ๊บก็จะเจอพวงมาลัย3ก้านแบบสปอร์ตนะครับ
ค่ะ
เบาะหนังทั้งหมดนะครับผมขออนุญาตนั่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบ touchpad นะครับ
ค่ะ
เป็นระบบเหมือนเมาส์เลยครับผมตัวนี้มีจอ
เอาไว้เวลาเลื่อนตรงนี้
ใช่เวลาเลื่อนตรงนี้หน้าจอนี้นะครับ ตัวนี้ใส่แผ่นดิสให้6แผ่นนะครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาทานกาแฟหรือว่าทานน้ำอะไร เราสามารถมีที่วางแก้วที่วางแก้วนี้สามารถปรับร้อนเย็นได้
ค่ะ อืม
นะครับและตัวระบบของรถยนต์เนี่ยสามารถปรับโหมดการขับขี่ตามสภาพถนนได้นะครับ ตัวนี้มีหลังคาแก้วด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon Sound System นะครับ
ค่ะ อ๋อ ถือว่าเป็นรถที่ดูดีมีภูมิฐานเลยจริง
ใช่ครับ
ๆ ค่ะ พี่เจแปนแล้วราคา หนูอยากทราบว่าตั้งไว้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาตัวนี้อยู่ที่ 4,490,000 บาทเท่านั้นเองครับ
4,490,000 บาท
ใช่ครับ
แล้วสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังติดตาม NK Live Report ของเราอยู่ตอนนี้ ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษอะไรบ้างคะ
สำหรับลูกค้าที่ติดตามรถคันนี้นะครับ ผ่าน NK Live Report ของเรานะครับ เพียงแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเลยครับว่า ตามมาจาก NK Live Report นะครับ ทาง NK มอบ Maintenance ฟรี 1 ปีนะครับ ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
ยังไม่หมดครับ ยังมีประกันภัยชั้น 1 อีก 1 ปีนะครับ สำหรับ
อ๋อ
ลูกค้า NK Live Report ของเรา
แล้วสามารถติดตาม NK Live เนี่ย จากช่องทางไหนได้อีกบ้างคะ
ถ้าช่องทางอื่นถ้าลูกค้าอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรถทุกรุ่นเลยนะครับ เราก็เข้าที่ www.benznk.com นะครับ หรือว่า IG ของเราก็คือ benznk_official
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ ก็ที่ benznk ได้เลย น้องใหม่ของเราสดๆ ร้อนๆเลยครับ ก็ Twitter นะครับ benznk_official นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ YouTube ก็คือ benznk Channel แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าอยากสอบถามรายละเอียดของรถรุ่นต่างๆ ราคาสามารถ add ที่ Line แอดของเรานะครับ Official Line ของเราก็คือ
ต้องมี at sign ก่อนด้วย
@benz_nk ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีหาไม่เจอ
ค่ะโอเคมีคนตอบคำถามตลอด
ใช่ครับ
24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
24 ชั่วโมงเลยครับผมนะครับ
ถือว่าครบถ้วนทุกช่องทางจริงๆ
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลรถคันนี้กับพี่เจแปนนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะ และนี่นะคะก็คือรถเข้าใหม่ประจำวันค่ะ ติดตามไลฟ์สดจากโชว์รูม Benz NK ได้ทุกวันนะคะ และพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ NK Live Report รวดเร็วกระชับ ฉับไว ส่งตรงถึงคุณ วันนี้นุงหนิงรายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ